คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร ดับหน่วยบนระยะยาวนะครับ ตลอดชีพนะครับ สูตรที่1นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ในสูตรของดับหน่วย ยาวตลอดชีพสูตรที่1นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูสถิติเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ในงวดล่าสุดนะครับ ที่มันคาดว่าน่าจะเดินต่อไปนะครับ เรามาดูกัน นะครับ ผมจะเริ่มให้เห็นตั้งแต่สถิติตั้งแต่ปี 62 เลยนะครับ อาจจะดูยาวๆ แต่ผมจะพยายามพูดแบบสรุปสั้นๆให้นะครับ เพราะคนที่ดูประจำแล้วอาจจะเบื่อได้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเราก็ดูสถิติพร้อมๆกับเด็กใหม่นะครับหน้าที่เข้ามานะครับ FC นะครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 62 นะครับที่ออก 0748242 ตัวล่าง56 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักพันแล้วก็ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยกับหลัก10รางวัลที่1นะครับบวกกันนะครับ8บวกหลักพันหลักร้อยคือ8หลัก10คือ2นะครับ8บวก2เป็น10 10บวก2คงที่นะครับ เสมอนะ10บวก2เป็น12ครับใส่2นะครับนำค่าได้มาวางนะครับ เรามาดูกันครับ2ไม่ปรากฏครับในหลักหน่วยบนนะครับ เรามาดูนะครับ เลขดับคือตัวเลขที่คาดว่าจะไม่ปรากฏในงวดถัดไปนะครับ1มีนาคมครับคำนวณเลข3 3ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนนะครับ ต่อมาครับ16มีนาคม62คำนวณได้0 0ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1เมษายน62คำนวณเลข5 5ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ 16 เมษายน 62 คำนวณเลข 8 8 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลข 7 7 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลข 9 9 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ ต่อมาครับ1 มิถุนายน 62 คำนวณได้เลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 มิถุนายน 62 คำนวณเลข 7 เลข 7 ครับหลุดเป็นงวดแรกในรอบ 2 ปีนะครับ2 ปีกว่าๆนะครับต่อมา1 กรกฎาคมครับ คำนวณได้เลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 กรกฎาคม 62 คำนวณเลข 5 5 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 สิงหาคม 62 คำนวณเลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 สิงหาคม 62 คำนวณเลข 3 3 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ11 กันยายน 62 คำนวณเลข 7นะครับเลข 7 เรามาดูกันนะครับ เลข 7 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 กันยายนครับสักครู่ครับ16 กันยายน 62 คำนวณเลข 3 3 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 ตุลาคม 62 คำนวณเลข 3 เลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 ตุลาคม 62 คำนวณเลข 3 3 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลข 6 6 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 ธันวาคม 62 คำนวณเลข 9 9 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 ธันวาคม 62 คำนวณเลข 3 เลข 3 นั้นไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ30 ธันวาคม 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลข 1 1 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ17 มกราคมปี 63 ครับหลักร้อยบวกหลัก 10 ครับ7บวก7เป็น14 14บวก2คงที่เป็น16ใส่6นะครับ เลข 6 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 กุมภาพันธ์ 63 ครับคำนวณเลข 6 6 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 กุมภาพันธ์ 62 คำนวณ16 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลข 6 6 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 มีนาคม 63 คำนวณเลข 4 4 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 มีนาคมครับ16 มีนาคม 63 คำนวณเลข 0 0 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 พฤษภาคมครับ16 พฤษภาคม 62 63 คำนวณเลข 1 เลข 1 นะครับเรามาดูนะครับเลข 1เลข 1 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 มิถุนายน 63 คำนวณเลข 3 3 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 มิถุนายนครับ16 มิถุนายน 63 คำนวณเลข 7 7 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 กรกฎาคมครับ 1 กรกฎาคม63นะครับคำนวณเลข9 9ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 กรกฎาคม63คำนวณเลข2 2ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 สิงหาคมครับ1 สิงหาคม1 สิงหาคม1 สิงหาคม6 1 สิงหาคม6 63ครับคำนวณเลข4เลข4ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 สิงหาคม6 6 3 63ครับคำนวณเลข1เลข1ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 กันยายนครับ1 กันยายน1 กันยายน63คำนวณเลข0 0ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 กันยายนครับ16 กันยายน63คำนวณเลข0 0ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 ตุลาคมครับ1 ตุลาคม63คำนวณเลข9 9ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ16 ตุลาคม63ครับคำนวณได้เลข7เลข7นะครับตามมาดูครับ เลข7ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับ1 พฤศจิกายน1 พฤศจิกายน63นะครับ4บวก0ได้4 4บวก2เป็น6ครับใส่6 6ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนครับต่อมา16 พฤศจิกายนครับ16 พฤศจิกายน16 พฤศจิกายน63นะครับ6บวก6เป็น12 12บวก2คงที่ก็เป็น14ใส่4นะครับ4ปรากฏในหลักหน่วยบนครับของงวดของ1 ธันวาคม63นะครับหลุดเป็นงวดที่2ในรอบ2 ปีกว่านะครับ เรามาดูนะครับ100 9942ตัวละออก84นะครับ หลักร้อยบวกหลัก10ครับ9บวก9เป็น18 18บวก2คงที่ครับ18 9 2 18 18บวก2 18 19 20นะครับใส่0นะครับเลข0นะ ตามมาดูต่อครับ16 ธันวาคมครับ สักครู่ครับ16 ธันวาคมครับออก201 303 2ตัวล่างออก70นะครับ หลักร้อยบวกหลัก10ครับ3บวก0ได้3นะครับ3นะครับ อันนี้ที่คำนวณน้ำบน0ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนนะครับต่อมา100บวก10ครับ3บวก0ได้3 3บวก2ของที่เป็น5ใส่5นะครับเลข5นะครับ เลข5ใช่ไหมสักครู่ครับ เมื่อกี้คำนวณได้เลข5นะ สักครู่นะครับ โอเค อ่ะ เมื่อกี้คำนวณได้เลข 5 ใช่ไหมครับ 5 ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนนะครับ ต่อมา 30 ธันวาคมครับ ออก 803 628 2 19 นะครับ 100บวก10ครับ6บวก2เป็น6 7เป็น8 8บวก2ที่เป็น10นะครับ ใส่0ดับเลข0นะครับ เราก็มาดูในส่วนของ 30 ธันวาคม แล้วก็ดู 17 มกราคมนะครับ เมื่อกี้ดับเลข0ใช่ไหม17 มกราคม 64 ครับ ออก 3 8 4 3 9 5 2 9ออก 15 นะครับ หลักเราใช้ในส่วนของ หลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลัก10รางวัลที่ 1 3บวก9เป็น 12 ใช่ไหม12บวก2ที่ 12 13 14 ได้ 14 ใส่ 4 นะครับ 4 เป็นเลขดับ ต่อมาครับ อันนี้ดับเลข4ใช่ไหมต่อมาเราก็มาดู1กุมภาพันธ์นะครับ1กุมภาพันธ์เมื่อกี้ดับเลข4ใช่ปะ1กุมภาพันธ์ออก912 307 2ตัวล่างออก97นะครับ เลข4ไม่ปรากฏในหลักหน่วยบนเห็นไหมครับ ต่อมาครับ1กุมภาพันธ์นะครับ912 307 2ตัวล่างออก97นะครับ หลักร้อยบวกหลัก10ครับ3บวก0ได้3 3บวก2ที่3 4เป็น5ได้ เลข เดี๋ยวเขียนให้ชัดๆ เลข5นะครับ อันนี้เป็นสูตรของใน ดับหน่วยบนระยะยาวนะครับ หลุดในมีหลุด2วันในรอบ2ปีกว่านะครับ เพราะว่าผมจะดูสถิติเฉพาะถึงปี62ก่อนหน้านั้นก็คุณจะลองไปคำนวณเล่นๆดูแล้วกันนะครับนะ ผมให้ดูระยะสั้นๆนะครับ เพื่อจะได้มั่นใจว่าโอเคสูตรนี้น่านำไปใช้มากน้อยเพียงใดแล้วแต่ท่านตัดสินใจ นะครับ อันนี้เป็นสูตรของ ดับหน่วยบนระยะยาวตลอดชีพสูตรที่1นะครับ ลองเลือกนำเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับ ในการตัดเลขเหลือน้อยชุดมากที่สุดนะครับ ในสูตรต่างๆ ในแง่มุมต่างลองคุณลองไปกดดูแล้วกันนะครับ แล้วค่อยดูทีละคลิปนะครับ ดูทีละคลิปการคำนวณนะครับ ค่อยๆกดดูวนไปวนมานะครับ แชร์ลง Facebook ได้ แชร์ลงใน LINE ได้นะครับ ปรึกษากันนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ